มาท่านผู้ชมครับคุณบอยแมนูจะมาล้างแค้นเรานะครับ โอ้ยดีแม่งไม่ทิม เฮ้ย พี่บุกไวจังอะ เร็วเร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย เอาไงครับวางในวางนอกครับคุณ โดดครับโดดครับ นี่มาต้องโดดครับ อ่ะแยงเลยครับแยงเลย เฮ้ยไม่สนใจหรอ ทำไมพี่ไม่สนใจวะ เฮ้ยก้าวร้าวเว้ยเฮ้ยเม็ดก้าวร้าวว่ะ สักหน่อยดีไหม เขาจะเล่นเม็ดก้าวร้าวใส่เราอ่ะปาโคนไปเร็ว โอ้โห มันน่าซะเหลือเกินเนี่ย สักหน่อยได้ไหม สักหน่อยอ่ะไปโคนไป โอ้กินตัวนั้นเว้ย กินเข้าไปครับ อืม อืม นะขอทิมแล้วกันขอทิมเม็ด โอ้กินตัวนั้นก่อนอ่ะกินครับ กินครับ กินครับ โอ้ยทำไมมันโล่งโจ้งอย่างนี้เนี่ย โล่งโจ้งจัง กินครับ กินครับ อืม โอ้โหแม่งโอ้ มันโล่งโจ้งเกินไปอะดิท่านผู้ชม อย่างนี้ดีกว่าไหมวัดใจผมจะกินฟรีละ ผมจะกินฟรีละท่านผู้ชม ผมจะกินโคนฟรีละ ถ้าเขาเอาโคนกินโคนผมนะผมก็จะลุกกินโคนเขาแต่ถ้าเขาดันโคนไปตรงๆผมก็จะเอาเรือเนี่ย มากระทุ้งครับ ไม่ฟรีแม่งถอยโคนรู้งานนี่หว่าอ่ะไม่ให้กินครับ เขาต้องรีบเอาเรือกินเรือผมแล้วมันนั้นวุ่นวายนะครับ <laughs> พี่งกนะคือคนมันงกต้องเข้าใจนะผู้ชม ผมมันงก โอ้ยต้องระวังครับเดี๋ยวเขาจะเอาเรือมาจอกมากดหน้าคุณ แต่ก็ต้องยอมเสียไปนะโอเคก็ต้องแลกกัน ดูดิว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ยังไง เขากินมาเรากินปุ๊บใช่ไหมมาเขาก็ต้องหนี อ่าไม่หนีเว้ยเฮ้ยงั้นก็ต้องจัดการซะหน่อยแล้วแหละลุกเข้าไปหนึ่งดอกครับ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ เอา คอมแม่งเลยดีไหมเนี่ย คอมได้ไหม โดดครับ โดดผูกไว้ อยากจะคอมนะแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มาเขาอยู่อะเดี๋ยวรอให้มาเขาไปไกลๆก่อนคอมเรือได้ ตายเน่ตายเน่ นั่นแน่คอมแล้วเออตอนนี้คอมเลยได้นะท่านผู้ชม คอมเรือแต่ว่า สังเกตดูดีๆก็คือเราน่าจะคอมไม่ทันนะครับเขาน่าจะเอา โดดม้าตบเบี้ยเราก่อนนั่นเองนะครับไม่ทันอ่ะลุกแม่งก่อนนะครับผม นั่นแหละอ่ะเชื่อมก่อนครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและทรัพย์สิน เขาโดดลุกกินเบี้ยตัวนูนได้นะครับก็อยากกินก็กินไปไม่สนใจอยู่แล้ว เราเล่นเน้น center แม่งป้องกันนี่หว่า ป้องกันเหรอ แป๊บนะแป๊บนะ อือฮึ อ่ะผูกนิดนึงนะผูกนิดนึง ผูกนิดนึงนะครับหนีครับผม ดันขึ้นไปครับ เฮ้ยเขาลุกกินเรือเราได้นี่หว่าไปครับไม่เป็นไรครับพวกเราเยอะ กินเข้าไป โอ้ มากินมาเว้ยเฮ้ย กินมาโอ้ไม่ให้กินงก นิสัยคนงก พวกเรา แต้มสวยกว่าอยู่แล้วพวกเรามันเยอะกว่า นั่นแน่มาซิกแซกแหละกินกินกิน กินกินเดี๋ยวเราจะลุกเดี๋ยวเราจะลุกคุณแล้วท่านผู้ชม ลีลาละลีลาละคุณไม่หนีโดนลุกกินเรือนนะบอกเลย อ่าลุกแม่งเลยครับผมลุกกินเรือครับผม เขาก็ต้อง มาครับ อีกรอบครับผม กำลังมันนะคุณบอย คุณบอยเล่นเก่งนะครับ ไปครับผม ตามนั้นท่านผู้ชม ไป โอเค ไปครับ เดี๋ยวรู้สึกเอ่อท่านผู้ชมประมาณอันนี้มาซีซั่นเท่าไหร่วะเนี่ยซีซั่นเก้าอ่ะ หรือซีซั่นสิบวะจำไม่ได้ละโอเคเดี๋ยวซีซั่นถัดไปเนี่ยผมจะ ทำคลิปให้มันแบบยังไงอ่ะมันดูกระทัดรัดมากขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับว่า ยังไงอ่ะคลิปมันแลดูยาวๆใช่ไหม ดูยาวๆโอ้โหแม่งมุกเดิมเลยนี่หว่า ไปครับ ไอเม็ดมาอีกแล้วไอเม็ดตัวนี้ ไปครับ กินครับผม มันจะแก้มือเมื่อกี้เหรอรูปแบบหมากแม่งเหมือนเดิมเลย แต่เราจะเล่นไม่เหมือนเดิมแล้วท่านผู้ชม อืม อ่ะหรือว่าเหมือนเดิมดีวะทีมก่อนทีมก่อนกินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับเฮ้ยไปไปมามาแลดูเหมือนเดิมเลยเนี่ย ไม่เหมือนนะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน จึบจึบจึบอ่ะไปกินเข้าไป อือดันแล้วเว้ยเฮ้ย ตานี้ดันอ่ะโดดครับโดดครับ เชื่อมครับเชื่อมครับ หนีครับผมหนีครับ หนีครับหนีครับเรากลัวครับเรากลัว หนีครับ ดันมาทำไม ชับเจอระดับชับเจอ ดันมาก็เท่านั้นดิอ่ะดันตัวนี้ครับ ทำอะไรวะโดดมามามาเยอะแยะ โดดมามามาเยอะอ่ะกินเข้าไป ชับจืดดึมดึมดึม ดันคนขึ้นไป เขาน่าจะกินเหรอวะ ชึบชึบชึบ อ่ะโยกย้ายมาตรงนี้หลอกล่อนิดหน่อย กินเด้ไม่กินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะ มาพี่มาใหม่เยอะแยะตรงนี้วะ อืม เขาจะโดดม้ามาทำไม อ่ะผูกไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งตุยขึ้นมาสวย โดดม้ามาเฮ้ย เอาเรือมาล่อไว้เฮ้ย ถ้าเรากินเกิดอะไรขึ้นวะ เอาม้าโดดบังดีไหม โดดบังไม่ได้วะท่านผู้ชม ดันกินกินกิน ผมกินเข้าไปไม่ได้ต้องบัง นะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งตายลองสักนิดนึงก่อน เดี๋ยวตายขึ้นมาแล้วซวย โอ้แม่งดันตรงๆเว้ยอ่ะกินเข้าไป ชึบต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 ึบ แป๊บนะท่านผู้ชม ดันมาปุ๊บมาซ้ำ ถ้าเรากินอ่ะผมดันตัวนี้แล้วกัน มาเขาซ้ำได้ แต่น่ายังทำอะไรเราไม่ได้มากมาย มาเขาลุกซ้ำได้นะครับ ถอนครับผม โอ้แม่งทำได้แล้วเว้ย กินต้นนั้นกินต้นนี้ เออว่ะแม่งลุกซ้ำได้แหละ อันนี้ขึ้นไป ต้นนั้นต้นนี้ อือฮึ ไปครับ กินดีไหม ชึบชึบชึบอ่ะกินเข้าไป กินเข้าไปครับ กินเข้าไป เฮ้ยแพ้เลยนะเนี่ยจริงโอ้คุณบอยแม่งโหดร้ายว่ะโคตรชั่วร้ายเลย แพ้นะครับผมยอมแพ้เลยเลยกัน เล่นเลยพี่ พันแปดไปครับเปลี่ยนแผนละไม่เอาว่าแผนเดิมแม่งไม่ work ว่ะ จริงๆมันก็ work แหละแต่เขาจับทางได้จับไตเราได้ไงเดี๋ยวเราเล่นเปลี่ยนแผนใหม่ ไปครับไปครับนี่ เปลี่ยนไปเรื่อยแต่แผนอะ ดันครับ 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 อืม กินครับผม กินก่อนเลยเออ ชึบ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  ไปครับหนีแล้ว อะไรมาทำไมมา หนีครับ ไปครับจ่อไว้ ไหลขึ้นไปครับ ไหลขึ้นไปครับ กินดิครับรอเลยเหรอ กินก็ปล่อย ทำไรมากินดิครับรอเลยล่ะ ไปครับ เม็ดไปครับเม็ดไปครับ ทำไรวะ แยงตัวนั้นแยงตัวนี้ อ่ะแยงครับแยง ตัวนั้นนะ โอ้โดดตัวนั้นเว้ยเฮ้ยชอบว่ะ โดดตัวนั้นเราก็ต้องดันตัวนี้ อืม มาตายปะวะ ตายวะเฮ้ยกินไปเลยครับกินทิ้งไปเลย หาทีมมาครับทีมมา ปล่อยขึ้นไป ไปครับ ตึงๆ เตรียมตบโคนนั่นเองครับ ตายแน่ตายแน่ไอ้โคน น่าอะไร อะไรตอนนี้อะไรจะทำอะไรตอนนี้ ฮึฮึ ทำไรวงมาบังอะไร กินเหรอฮะจะกินเหรอ พึบพึบพึบ แยงกิน หมาโดดครับ <laughs> ดันให้ไวเลย เต็มกินเบี้ยเต็มกินเบี้ย <laughs> กินลุกไปก่อนหนึ่งดอก ทำไร ก็ยังทำอะไรเราไม่ได้ ไปครับ อยากกินก็กินมันเด กินก็ไปครับ ตบมาครับผม มาหนีไม่ได้ รู้ตัวนะ เอาเรือกันมาเด้ ตายแน่มึง ต้องตายแล้วล่ะไอ้มา ซอนักแต่ซอ กินดีครับรอเลยล่ะกินเลย กินแล้ว สองทีสามที ลุกหนึ่งดอกนะครับ นะกดนิดนึงดีกว่า กดมาครับกดมา ถอยลงมาถอยลงมา แล้วจะเอาตัวไหนไปผูกม้าแล้วครับ โอ้แม่งลูกตัวนี้ได้เว้ยเฮ้ยอ่ะไปครับผม แล้วไงแล้วครับ กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ ชามอะไรชามอะไร ต่อแล้วไม่ต่อครับผม จะกินเบี้ยไว้เฮ้ย แป๊บนะถ้าผมดาตานี้ น่าจะ เปิดลุกไป อือฮึ ไปครับ อือฮึอือฮึ อ่ะไปครับ เราจะลุกอีกชุดหนึ่ง ก็ตายแล้วเขาต้องรีบต่อเรือผมแล้วล่ะดูท่าทาง ไม่นั้นเดี๋ยวตุยนะครับ ไต่เน่ไต่เน่ไต่เน่ ไปบางตัวนั้นเหรอ ไปครับ บางเรือก่อน ทำอะไรวะ กินเรือ กินมาเด้อ ปิดทีเนี้ยกูแดกเลยนะแดกสองตัวเลยมาดิสลัด ตายนี่ ดีไม่ได้ ตายแล้วตายแล้วขุนอันตรายแล้ว มาดันตัวนั้นเหรอ ผมลุกก่อนหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ตายไหมวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลุกหนึ่งที ม้ามันไอ้นี่ไม่ทันเว้ยเฮ้ย อ่ะทิมแม่งหน่อยดีกว่าเว้ย ทิมนิดนึงนะครับทิมนิดนึง นั่นต้นนั่นนะ อ่ะลูกก้อนหนึ่งที ถ้าเราดันขึ้นไป ลุกหนึ่งทีกินลุกเข้าไปน่าจะออกรูนี้ อืม น่าจะรีบกิน อ่ะกินลุกเข้าไปก่อนหนึ่งดอก ลุกเข้าไปครับ เดี๋ยวมาช่วยบังเรือให้หน่อยเออ กินเรือไปก่อนลำหนึ่งดีไหมเนี่ย อืมลุกเข้าไปครับ โอ้แม่งบังเว้ย กินดีไหมเนี่ย อ่ะกินไปนิดนึงก็ได้กินเข้าไป ไปครับ บังใบ ต่อเว้ยเฮ้ย ไม่ต่อครับ กินครับผม ไปครับ กินมาครับผม ไปครับ ไปครับ กินมาครับผม เดี๋ยวเขาจะลุกแล้วก็จะไอตัวนี้ผมเอ้ยแม่งได้เว้ย ไม่ทันว่ะ อ่ะบางก่อนบางก่อน เสียได้เลยกดก่อนครับถึงดอก ง่ายครับ ทำอะไรวะ กินเข้าไปครับกินเข้าไป บางดีครับ บางเข้าไป ปลาผูกไว้ครับจนตายครับ โอ้เอาเหมือเหรอเอาเหมือแล้วครับ จะเอาเหมือใช่ไหม แดกเรือครับผม มันไม่เหมือหรอกนะ เฮ้ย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  แลกกันนะฮะ เฮ้ยไอ้นี่แลกกันเหรอ แป๊บหนึ่งนะครับถ้าผมกินเรือคราว ยาวครับยังไม่กินครับยังไม่กิน กินเข้าไปครับกินเข้าไป อืม นี่แล้ว อยู่ไกลๆ ไปครับ ไปครับ ต้องโดนแล้วล่ะครับพี่น้องครับตายแทมึงเหลือ แพ้แล้วแหละน้องแฉ ตอนโซ่ ยอมแพ้โซ่ ชุบชุบ ไปครับหนีไปทางด้านนี้ ไปครับ ไปละอยู่เงี้ยแหละ เตรียมไงครับเตรียมไง ยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับทำอะไรเราไม่ได้ เวลาเขาจะหมดแล้วถึงต่อให้เวลาไม่หมดเขาก็ไอ้นั่นอยู่ดีนะ เขาน่าจะไม่รอดอยู่ดีแหละ เขาเดิน เดินเรือเมื่อกี้พลาดไปนิดนึง ตายละมาแล้วตัวแยงของเราอ่ะลุกเข้าไปครับ